ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเช็คเครื่องนะครับก่อนแพ็คส่ง นะครับ ผมเป็นคีย์บอร์ดนะครับจากค่าย Roland นะครับ XP-10 ในตำนาน นะครับ สภาพใช้งานนะครับลุยๆมานะครับ ผ่านงานมาเยอะนะครับ เครื่องนี้ เครื่องนี้ส่งไปจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ไปดูรอบๆเครื่องนะครับ นะครับผม ถือว่าเป็น ตำนานของวงการเสียง คีย์บอร์ดนะครับ เสียง synth นะครับในบ้านเรานิยมเล่นกันเยอะนะครับนั่นคือ ดี ห้าสิบ นะครับ ก็เป็น เครื่องที่ให้เป็นต้นแบบนะครับ เครื่องต้นแบบของ เสียง ดี ห้าสิบ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่นะครับ ครับใช้งานได้ปกตินะครับ ขอบคุณครับ